เวลา 8:30 ใช้เวลาเดินทางเพียงชั่วโมงเดียวได้ยินเสียงตอบ
ที่เราอยู่ร้านข้างบนเลยค่ะ
ท่านจึงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อะไรมันอร่อยลูกแบบติดใจตรงอะไรคืออะไร
เพราะปฏิบัติเช่นนี้มานาน ทั้งที่รู้
นี่ ได้ยินไหมเสียงความอร่อยนะเนี่ย
ว่าเขาเกลียดท่าน เพราะท่านเป็นพระ บรรดา
วันนี้ Boom Channel นะคะ พามาที่ร้านพี่กฤตเครปเกียวโรลยักษ์ยักษ์ยักษ์
ก็คือมาหย่อนเมนูได้ใช่ไหมคะ
ใช่มาเขียนทิ้งไว้แล้วร้านเปิดบ่าย 3 ค่ะ
ท่านไม่ต้องการทำให้เพื่อนบรรพชิตต้องผิดหวังหรือเสียหน้า
แม่ว่าพรุ่งนี้แม่มา
จึงให้เตรียม
ตอนนี้มันให้ไม่ได้มันเต็ม
พรุ่งนี้แม่มาตอนเช้าตอนนี้เก็บเต็นท์มันก็น่าจะเร็วกว่าร้านป้าเขาอยู่แล้ว
พรุ่งนี้ไปจันทบุรีกันนะ มีคนก็อยากเห็น ท่านพูดกับนารีผัว
เพราะบางคนมาตั้งแต่6 โมงที่เราอยู่ร้านข้างบนเลยค่ะ
เมื่อได้ยินเสียง ท่านจึงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อะไรมันอร่อยลูกแบบติดใจตรงอะไรคืออะไร
เพราะปฏิบัติเช่นนี้มานานแจ้ง หากจะจำวัดท่านต้องจุดธูปเทียน
หนูรับออเดอร์มาเต็มเหมือนกันวันนี้
สวดมนต์ก่อนแล้วจึงจำวัด
ขอดูค่ะนะ
น่าแปลกที่เช้านี้ท่านรู้สึกง่วงผิดปกติ ดังนั้น
หนูก็อยากรับเยอะนะแต่มันไม่ไหว
พอสวดมนต์เสร็จและศีรษะ
เข้าใจอยู่คนเดียว
มันเยอะ
ท่านก็ถอดไป
ใช่เพราะว่า แค่ที่60 ชิ้นนี่ก็มืดแล้วค่ะ ดึกแล้ว
โหแต่ทำน่ากินมากอ่ะ แต่เขาทำน่ากินมาก
ตัวนี้เป็น signature ตัวใหม่ของร้าน
อันนี้เมนูไหนคะ
ค่ะ
เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเมื่อ
อันนี้คือเมนูไหนคะ
อันนี้เบอร์เกอร์หมูค่ะเป็น signature ตัวใหม่ของร้าน
ตอน ครึ่ง ชายสมชายจึงเอื้อมมือไปกดปุ่มให้มันส่งเสียง เขาคิดว่านอนอีกสัก20 นาทีก็ยังทันเพราะใช้เวลาล้างหน้าแปรงฟัน10
ก็เข้าใจสงสาร
เราอยู่ใกล้ๆนี่เราจะได้กินบ้างไหมเนี่ย
นาทีก็เกินพอ
เพิ่ม
เขาไม่ใช่คนหน้าใหญ่ฟันใหญ่
ครึ่งลูกครึ่งลูก
จึงจะต้องใช้เวลาล้างเวลาแปรงเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนคนอื่น
พี่สั่งออเดอร์ไว้วันนี้เรา
เขาคิดเข้าข้างตัวเองเช่นนี้
ไม่ได้หนูรับวันต่อวัน ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าหนูรับอย่างนี้นะพี่เชื่อป่ะคนที่
ท่านเจ้าคุณลืมตาตื่นตอน 6 นาฬิกา
walk in เข้ามาวันนั้นเนี่ยจะไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เพราะว่าทุกคนจ้องจะแบบฝากหมดเลยค่ะ
สว่างที่ลอดช่องของหน้าต่างทำให้ท่านตกใจ
อืมโอเคโอเค
หนูเลยต้องตั้งกฎว่ามันเป็นวันต่อวันไหม
อะไรกันนี่ ฟ้าแจ้งจางปางเลย
อ่ะ
นอกจากเด็กหอที่อยู่แถวเนี้ยนะจะได้
ทำไมเราถึงได้เผลอสติในตอนนี้
จนน้องอีกคนบอกเดี๋ยวจะมารับจดละ
ท่านคิดออกมา แล้วก็ต้องตกใจมากขึ้น7 โมงแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นหนอ
ป้าแบบมือไม่ร้อน
มีอยู่คนไปจีบร้านกาแฟ
ท่านกำลังจะใช้หินหนามที่
ไปสั่งกาแฟแล้วจ้าง
เสียงใสๆก็ดังขึ้น
บอกช่วยวันร้านกาแฟมาจดให้
หลวงพ่อถูกนายพลวางยาแล้วเจ้าค่ะ
ไปตีสนิท
เมื่อคืนนี้ที่เขาถวายยาบำรุงเสียงหลวงพ่อ ความจริงแล้วเป็นยานอนหลับเจ้าค่ะ รู้ได้ยังไง คิดถึงเพราะข้องใจว่าทำไมถึงไม่บอกท่าน
มันมีเปียกค่ะ
นอนแต่ไม่มีการเจริญพระพุทธมนต์
นี่เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หมู
พูดเหมือนความมั่นใจ
อืมของเราเองว่าน่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้น แล้วหลวงพ่อจะรู้เองเห็นเองว่าทำไมเถาะชายผ้าเหลืองท่านเป็นเจ้าคุณกับเขาบ้าง 8 นาฬิกาเข้าหอประชุมและปฏิบัติจนถึง 11 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาเฮียให้ฉันไปก่อนสิ
จะมีสองบ้านเนี่ยเร็ว
ถ้าไปพร้อมกันแล้วใครจะดูแลร้าน
อ๋อ มาไว
เพราะเขาอยู่ตรงนี้ไงนอนนี่ไอ้ร้านไอ้กาแฟคาเฟ่เนี่ย
เฮียก็ยังไม่ได้พูดนี่นะว่าจะไปให้พร้อมกัน เอาเถอะให้เธอไป
กับ ไอ้
อ๋อ
ก่อน
น้องคนเนี้ย
อยู่ใกล้
แล้วเฮียค่อยไปทีหลัง
มุมท้อง
เป็นผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงก่อน
นั่นก็จ้องเหมือนกันค่ะ
จ้องจ้องแล้ว
ถูกไหมครับหลวงพ่อ
เช้ามาเสียบก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อ
ถูกแล้ว ต้องอย่างนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษ
ตอนมาเสียบมีอยู่สองคิว
อันนี้คิวที่สาม
ท่านพระครู
ตายแล้ว แล้วเปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิดบ่าย
แห้ง
3ค่ะแต่เปิดให้วางออเดอร์ได้ตั้งแต่
ฉันยาบำรุงเสียงก็ใช้ได้พอดี
9 โมง 10 โมงอะค่ะ
ท่านพระครูราชาหันมอง
แต่เมื่อเช้าเพชรบุรีมาตั้งแต่8 โมง
แล้วฉันโดยไม่ทัน
ยังไม่ได้เลยบ่าย 3เหรอ
ได้เขาแล้วเขาไปเพชรบุรีเดี๋ยวเขากลับมาเอ้ยเขาไปอยุธ
ไป ขับไปเรื่อยๆเถอะ
หิวมากใช่ไหม
ได้ยินฉันพูดอะไรก็ให้คิดซะว่าไม่ได้ยินก็แล้วกัน หลวงพ่อถนัดพูดคนเดียวหรือครับ อย่าถึงกับต้องให้ผมพาไปส่งศรีธัญญานะครับ นายสมชายยั่ว รับรอง ฉันไม่รบกวนเธอถึงขนาดนั้นหรอก
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Boomii Channel ด้วยนะคะ
สงบปากสงบคำได้แล้ว
เราจะได้มีกำลังใจในการพาไปกินไปเที่ยวไปช็อป
การสมาธิ แต่อนุญาตให้เธอเปิดวิทยุฟังแก้ง่วงได้
กันนะคะ
ครับครับ ขอบคุณครับ ชายหนุ่มรับคำ
ไส้แบบแน่นมากทุกคนด
แล้วจึงเอื้อมมือข้างซ้ายไปเปิดวิทยุ เป็นอุบายของท่านพระครู
ู ที่แน่ๆนะทุกคนเราแนะนำว่าให้
ที่จะให้เขาไม่ได้ยินท่านพูด
มาเสียบใบไว้ก่อน
มีมาตั้งแต่สมัยไหนล่ะ
ในตอนเช้าแล้วถึงจะมาในตอนบ่าย
ท่านถาม
3นะคะ ดีที่สุด
ตั้งแต่สมัยพระเวสสันดรเจ้าค่ะ อย่างเพลงพญาโศกนี่ก็มีมาตั้งแต่ตอนนั้น ทาสกาย
เราชอบที่ว่าป้าใช้ธรรมะในการขับกล่อมโดยที่เพื่อให้เวลาเรารออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเครื่องดนตรีล่ะใช้อะไร
เราจะได้แบบใจเย็นๆเป็นการจรรโลงใจเราด้วยไง
ใช้เสียงจากธรรมชาติเจ้าค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องดนตรีใดๆ เพราะพระเวสสันดรอยู่กลางป่าดงพงไพร อยู่กับธรรมชาติ เสียงดนตรีก็เกิดขึ้นเองตาม
สุกมากแล้วแข็ง
อืม
ธรรมชาติ อย่างตอนพระนางมัทรีกลับจากหาผลไม้
ตัวใหญ่มาก
กุ้งใหญ่จริงด้วย
อ๋อ
แล้วไม่พบพระกัณหาพระชาลี
รับเตอร์
พระนางทรงโศกเศร้าคร่ำครวญ
ล็อบสเตอร์
บางวันใหญ่กว่านี้อีกนะ
ฝ่ายสีสุกกับใบตองตึงก็ทำดนตรีเป็นเสียงเพลงพระยาโศก
เหรอคะอ๋อ
จะใหญ่มากเกินไปกิวยากอย่างนี้ประมาณกำลังอร่อย
ท่านพระครูรู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งที่ได้รับฟัง
จริงใหญ่เยอะมากมันสุกยากเนาะ
นับเป็นความรู้ใหม่ที่
อืม
เออ
ท่านจะต้อง
ใช่
ใหญ่มากแล้วสุกยาก
นำไปถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลัง
ทำไม่ทันอีก
เรื่องราวต่างๆในพุทธประวัติมีที่มาที่ไปที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ ผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเท่านั้นจึงจะรู้และเข้าใจได้ ในอนาคต เมื่อคนยึดติดในวัตถุกันมาก
ไอ้อย่างสุดท้าย
ครบแล้วนะ
ขึ้น
แล้ว
สี่เมนู
ใช่ค่ะ
วิทยาศาสตร์ก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิต เรื่องราวเหล่านี้ก็จะถูกลบเลือนไปจากใจของเขา หากเหลืออยู่ก็คงเป็นแค่เพียงนิยายปรัมปราที่หาสาระอะไรไม่ได้
ชีสเย็นต้องฉ่ำ
รถแล่นเข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
แสก
เวลา
วันนี้บูมก็ลาไปพร้อมกับของกินนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Boomii Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย